คุณเคยประสบเหตุการณ์เหล่านี้ไหมครับ สนามบินดอนเมือง รถติดยาว มาถึงหน้าถนนวิภาวดีรังสิตทำให้รถเคลื่อนตัวช้า การจราจรติดขัดเป็นชั่วโมงชั่วโมง ที่จอดรถในสนามบินดอนเมือง ไม่สะดวก วนเป็น10รอบ ก็ยังหาที่จอดไม่ได้ อยากลงไปส่งเพื่อนหรือครอบครัว แบบโบกมือลาหน้าทางเข้า โอกาสแทบเป็น 0% ทำได้แค่ส่งตรงหน้าชานชาลาเท่านั้น ปัญหาเกิดจากปริมาณของจุดจอดรถที่ไม่เพียงพอ กับปริมาณของผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการมากกว่าขีดความสามารถปัจจุบันทำให้เกิดการแออัดจนล้น เพื่อคืนสภาพขีดความสามารถ และอำนวยความสะดวกในการรองรับผู้โดยสารจำนวน 40 ล้านคนต่อปี แก้ปัญหาช่องทางการจราจรแคบเป็นคอขวด และลดภาระถนนสายหลักจากจำนวนรถยนต์ที่ต้องการเข้ามาใช้บริการสนามบินหรือเดินทางเข้าเมือง จึงเกิดโครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองระยะที่ 3 ซึ่งการแก้ปัญหาในระยะสั้นระหว่างปี 2513 ถึง 2514 บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ AOT ได้เพิ่มช่องทางการจราจรบริเวณหน้าอาคารสำนักงาน และอาคารผู้โดยสารอาคาร 2 จากเดิม 2 ช่องทางการจราจร เพิ่มเป็น 3-4 ช่องทางการจราจร ซึ่งการแก้ปัญหาในระยะสั้นเท่านี้ก็ยังไม่เพียงพอจำเป็นต้องมีการแก้ปัญหาในระยะยาว ในโครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองระยะที่ 3 และโครงการที่จะร่วมลงทุนกับบริษัทเอกชน ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2519 การแก้ปัญหาการจราจร AOT ได้ก่อสร้างสะพานเชื่อมต่อโทเวย์กับถนนภายในสนามบินดอนเมือง และปรับปรุงขยายช่องทางการจราจรหน้าอาคารผู้โดยสาร พร้อมปรับปรุงช่องทางออกด้านทิศใต้ เพื่อลดผลกระทบกับการจราจรภายในสนามบินดอนเมือง และภายนอกบนถนนวิภาวดีรังสิต การแก้ปัญหาด้านการให้บริการผู้โดยสาร จะก่อสร้างอาคารผู้โดยสารอาคาร 3 บริเวณอาคารผู้โดยสารเดิมที่ไม่ได้ใช้งาน เพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับผู้โดยสาร และก่อสร้างอาคารจอดรถอัจฉริยะ เพิ่มเติมในจุดต่างๆ อีก 5 จุด โดยแสดงจำนวนที่ว่างในแต่ละอาคารอย่างแม่นยำ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการสนามบิน และประชาชนที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าสายสีแดง และสร้างระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ APM จากอาคารจอดรถไปยังกลุ่มอาคารผู้โดยสารอาคาร 1-3 ภายในเวลาประมาณ 5 นาทีสำหรับผู้โดยสารและประชาชนทั่วไปที่ต้องการเดินทางเข้าเมืองโดยรถไฟฟ้าสายสีแดง จะมีจุดเชื่อมต่อจากอาคารจอดรถทางด้านทิศเหนือและใต้สู่สถานีรถไฟฟ้า 3 จุด เพื่อช่วยให้ผู้โดยสารและประชาชนทั่วไป วางแผนเส้นทางการเดินทางมาสนามบินได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ซึ่งไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาภายในสนามบินดอนเมืองเท่านั้น แต่ยังทำให้การจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิตคล่องตัวขึ้น ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การให้บริการการขนส่งให้มีประสิทธิภาพสูงสุด บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน กระทรวงคมนาคม มุ่งมั่น พัฒนาระบบขนส่งอย่างบูรณาการ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน